ฮัลโหล สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคน แม่นางมาแล้ว วันนี้ Day3 แล้วนะคะ Day3 วันนี้แม่จะมาแบ่งปันมหากาพย์ 21 วันของครูสิตานะ Day3 นี้ครูสิตาจะพูดเกี่ยวกับอารมณ์ อารมณ์คือตัวแปรสำคัญในชีวิตของเราเลย เพื่อนๆสังเกตไหมตั้งแต่ตื่นนอนขึ้นมาเนี่ย เราอารมณ์แบบไหน อารมณ์ดี อารมณ์บวก อารมณ์ลบ อย่างตื่นมาถ้าเรารู้สึกหงุดหงิด ตื่นขึ้นมาปุ๊บ รีบๆ อยากรีบไปทำงานเร็วๆ ตื่นสาย รีบไปทำงาน กำลังถูสบู่อยู่ สบู่ก็หล่น เฮ้ย อะไรเนี่ย ยิ่งรีบๆอยู่ หล่นอีกแล้ว สบู่อะไรเนี่ย ยิ่งบ่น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  แล้วก็ส่งพลังงานลบๆๆไป สมมุติว่าเป็นโจทย์เลข เช้าเนี้ยติด-5 พอไปที่ทำงาน ไปเจอเพื่อนร่วมงานงี่เง่า ไปเจอ หัวหน้าดุ ทำอะไรก็ไม่ถูกใจหัวหน้า หัวหน้าก็บ่นว่าทำไมงานยังไม่เสร็จ ทำงานไม่ถูกเลย ทำงานไม่เรียบร้อยเลย บ่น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  เราก็หงุดหงิด อะไรเนี่ย ฉันอุตส่าห์ตั้งใจทำงานแล้ว ทำไมหัวหน้าไม่เข้าใจฉันเลย ก็ส่งอารมณ์ไปอีกละ -8 ในระหว่างวันเนี่ย ก็มีเรื่องนู้นเรื่องนี้เข้ามาเยอะแยะ สะสมอารมณ์ลบๆเข้า พอกลับไปบ้านก่อนนอน ก็ไปคิดอีก เฮ้ย อะไรวะ พรุ่งนี้ไม่อยากไปทำงานเลย ไปพรุ่งนี้จะเจอเจ้านายบ่นเจ้านายว่าหรือเปล่าเนี่ย ไปอีกลบเท่าไหร่ เมื่อเช้า-5 กลางวัน-8 ก่อนนอนลบไปอีก 5 เป็น10 18อะ-18 แล้วระหว่างวันเรามีบวกมั้งไหม เรามีชื่นชม ฉันนี่เก่ง ฉันนี่รวย ฉันสวย ฉันเป็นที่รัก เคยพูดไหม ถ้าวันๆนี้เราไม่มีพูดเลย ก็เหมือนโจทย์เลข บวกกับลบ บวกกับลบ มารวมกัน เอามาหักล้างกัน อันไหนมากกว่ากัน ในวันนั้น อย่างที่แม่ยกตัวอย่างมา มีแต่ลบทั้งนั้นเลย วันนั้นคุณก็ลบ18 ซึ่งอารมณ์ลบของวันนี้ มันจะส่งต่อถึงเรื่องราวที่จะเกิดขึ้น ในวินาทีถัดไปก็คือ ในเช้าวันต่อไป ที่เราจะพบเจอ เราก็จะเจอจะดึงดูดแต่เรื่องราวลบๆ เรื่องราวแบบที่เราส่งออกไปอ่ะ เข้ามา ตรงกันข้ามกับสมมุติว่าเราอ่ะ วันนี้ทั้งวันตื่นนอนมาทำอารมณ์เบิกบานขอบคุณตัวเอง เหมือนที่แม่บอกไป เมื่อ2วันที่แล้ว ตื่นนอนมาให้เราขอบคุณตัวเองใช่ไหม พอขอบคุณปุ๊บ เราก็จะได้อารมณ์เบิกบานกลับมา ใช่ไหม แล้วก็จะได้สะสมอารมณ์บวก แล้วก็ขอบคุณตัวเอง ชื่นชมตัวเอง ฉันนี่เก่ง ฉันนี่สวย มองหาข้อดีของตัวเอง เขียนหนังสือก็สวย หน้าตาก็อ่อนเยาว์เหมือนเด็กอายุ18เลย รอยยิ้มนี่ก็ตาตึงใจเลย เราก็สะสมพลังงานบวกบวกบวกเข้าไว้ และระหว่างวันเราก็พยายามควบคุมอารมณ์ของเราให้ยืนหนึ่งในคลื่นหนึ่งพลังงานบวก สมมุติว่าเจอเจ้านาย บ่นว่าทำงานไม่ดีเลยแล้วก็คิด ขอบคุณนะจักรวาลวันนี้จะพิสูจน์ฉันใช่ไหมไม่ได้แอมฉันหรอก ฉันน่ะ ตั้งใจทำงานเรื่องราววันนี้จะเป็นบทพิสูจน์ฉันน่ะจะทำได้ดียิ่งกว่าเดิมจะทำให้เจ้านายนี่หน้าหงายไปเลยเดี๋ยวฉันจะทำงานนี้ออกมาให้เจ๋งที่สุดเลยเพราะว่าฉันน่ะมันเก่งเห็นไหมตีเข้ามาเป็นบวกแล้วก็จะได้แต้มสะสมแต้มบวกขึ้นมา เราก็ไม่ปล่อยอารมณ์ไปกับความคิดลบๆพอเรื่องลบมาแล้วก็รีบขอบคุณเลย ก็ยกตัวอย่างเช่น เราไปยืนอยู่ข้างกองขยะ กลิ่นขยะก็มาติดกับตัวเราถูกปะ อย่างเราไปยืน ในโรงอาหารที่เขาทำอาหารทำกับข้าวกินอาหารก็ติดตัวเราก็เหมือนกันอย่างเราไปฟังเรื่องราวลบๆมีเพื่อนมาเม้ามอยเรื่องนั้นเรื่องนี้ นินทาแล้วเราไปมีอารมณ์ร่วมกับเรื่องนั้นด้วย เรื่องราวลบๆอ่ะมันก็จะติดมากับเราและยิ่งเราใส่ฟีลลิ่งความรู้สึกมากแค่ไหนอ่ะเรื่องราวลบๆก็ติดมาหาเรามากเท่านั้น ดังนั้นน่ะ เราต้องขจัดอารมณ์ ลบ เรื่องราวลบๆที่เข้ามาเราจะต้องหยุดเรื่องลบๆนั้นให้ได้ โดยการมีสติกับตัวเอง พอมีเรื่องราวลบมาแล้วเราเผลอไป มีฟีลลิ่งร่วมด้วยที่ครูสตาร์บอกเนาะ ต้องติดหนังยางไว้นี่ดีดดีดแรงๆเลยแล้วก็บอกจิตใต้สำนึกเราว่าไม่เอาฉันไม่รับเรื่องราวแบบนี้ฉันไม่รับ พอมันเจ็บอะ จิตใต้สำนึกเรามันจะ ส่งสัญญาณไปที่จักรวาล จักรวาลจะรู้ว่าอ๋อเรื่องราวแบบเนี้ย คนคนนี้เขาไม่เอานะ อย่าส่งไปให้เขานะเขาไม่เอาเขาไม่ชอบ เรื่องราวลบๆเนี้ย จิตใต้สำนึกเราบอกว่าไม่เอาเขาก็จะไม่ส่งเรื่องราวลบๆมา เราก็เปลี่ยนเป็นเรื่องบวกทันที ใส่พลังงานบวกไป ฉันเก่งมากฉันมีสติขอบคุณนะที่เธออยู่กับฉันตลอดเวลา ขอบคุณนะสติที่ ขอบคุณนะจินนี่ในตัวฉันเธอเก่งมากเธอยอดเยี่ยมมากเลยเธออยู่กับฉันตลอดเวลา เธอเป็นคนที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะนางเธอเก่งเธอสุดยอดเธอดึงพลัง <coughs> บวกในตัวเธอออกมาได้ เธอเจ๋งที่สุด เห็นไหมเวลาเธอทำอะไรเธอทำอะไรง่ายๆสำเร็จง่ายดายมากเลย ขอบคุณสมองอัจฉริยะของฉันนะที่ ดึงสติฉันกลับมาได้อย่างรวดเร็วแล้วก็คิดเรื่องราวบวกๆได้ทันทีฉันนี่มันอัจฉริยะจริงๆเลย อย่างนี้ไงเราก็ ดึงเรื่องราวบวกๆก็วันนั้นอ่ะเราก็จะมีเรื่องราวบวกเข้ามาเรื่องลบก็แทบจะไม่เข้ามาเลยเพราะว่า เรารู้เท่าทันอารมณ์ของตัวเราเราสะกดอารมณ์ของเราได้ โอเคไหมเพื่อนๆเข้าใจไหมคือ จักรวาล เขาฟังภาษาคนไม่รู้เรื่อง เขารับ การสื่อสารจากเราโดยการสื่อจากอารมณ์ของเรา มันจะเป็นคลื่นสัญญาณเหมือนคลื่น Wi-Fi อ่ะ เราใช้โทรศัพท์เปิดปุ๊บติดปั๊บ ก็เหมือนกัน คลื่น พลังงาน จักรวาลที่ส่งมาให้เราอ่ะก็เหมือนคลื่นเราส่งพลังงานลบไป จักรวาลก็ส่งคลื่นลบๆมาหาเราเหมือนแม่เหล็กที่แม่เคยพูดไปนะแม่เหล็กเหล็กก็คือย่อมดูดเหล็กไม่ดูดไม้เราส่งพลังงานบวกไปพลังงานบวกก็จะเข้ามาหากันถ้าเราส่งพลังงานลบพลังงานลบก็จะดึงเข้ามาหาเรา ดังนั้นถ้าเราอยากได้เรื่องราวดีๆเรื่องราวบวกๆเราก็ต้อง ควบคุมอารมณ์ของเราเนี่ยให้อยู่ในแดนบวกมากที่สุด ตลอดทั้งวัน24ชั่วโมง ดึงอารมณ์ของเราให้เป็นอารมณ์บวกให้ได้ บวกทุกเรื่อง อย่างถ้าเราเผลอไป มีอารมณ์ร่วมกับเรื่องราวที่มีคนเอามาเล่าให้เราฟัง เรานี่เป็นแบบ เป็นศิลานีอ่ะเป็นที่ปรึกษาของใครๆหลายๆคนใครๆก็อยากมาเล่าเรื่องราวให้เราฟังก็เราเป็นคนดีเนาะ มีแต่คนอยากเอาเรื่องนู้นเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังเรื่องเมาท์มอยชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ย เรารับฟังได้แต่เราไม่เก็บ ให้มาอยู่ในสมองคือฟังแล้วก็จบไปเราไม่มีอารมณ์ร่วม หรือถ้าเลี่ยงได้แล้วก็บอกว่า ตอนนี้ยังไม่สะดวกคุยอ่ะทำงานอยู่เดี๋ยวเราค่อยคุยกันนะอะไรเงี้ยเราก็ปฏิเสธไปก็ได้แต่ถ้า สมมุติว่าเจ้านายด่าปุ๊บ เราก็รีบดึงสติกลับมาขอบคุณนะจักรวาลตอนนี้กำลังพิสูจน์ฉันอยู่ ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก หรือว่าไม่งั้นเราก็แบบ ขอตัวไปห้องน้ำ รีบลุกไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ใส่เรื่องราวบวกๆให้ตัวเราเองทันที นางเธอเก่งมากเลย เธอยืนหนึ่งในคลื่นหนึ่งได้เธอดึงพลังงานบวกมาใช้ได้สุดยอดยอดเยี่ยมเธอไม่รับพลังงานลบเธอเก่งมากๆนางเธอเป็นคนเก่งมากสติเธอนี่อยู่กับตัวเธอ ยืนหนึ่งในคลื่นหนึ่งได้เธอยอดเยี่ยมเยี่ยมจริงๆขอบคุณนะสมองอัจฉริยะของฉันที่ฉันคิดเท่าทันอารมณ์ฉันไม่ปล่อยให้อารมณ์ลบเข้ามาหาฉันได้เลยฉันเก่งมากเลยขอบคุณนะนางน้อยที่อยู่ในร่างฉันเนี่ยเธอเก่งมากเลยนะเธอ รู้เท่าทันตัวเองเธอคิดแต่เรื่องบวกๆเรื่องลบเธอไม่รับเธอเก่งจริงๆเลย ตีเข้ามาบวกแล้วก็วันทั้งวันถ้าเราสะสมพลังงานบวกได้มากเท่าไหร่รับรองเลยเรื่องราววันต่อๆไปเราก็จะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาแต่ถ้าเราเผลอไปดึงพลังงานลบมาแน่นอน เรื่องลบๆก็เข้ามาหาเราอย่างแน่นอน กฎมันก็คือกฎ โอเคไหม ก็ ฝากเพื่อนๆทุกๆคนนะ โอเคไหมคะเพื่อนๆนะ หลักๆเลยก็คือว่าแม่สรุปให้เนาะ ตื่นนอนมา ให้ ขอบคุณตัวเองทั้งตอนตื่นนอนแล้วก็ก่อนนอนขอบคุณร่างกายขอบคุณแต่หัวจดเท้าเลยขอบคุณศีรษะขอบคุณร่างกายนะขอบคุณสมองอัจฉริยะขอบคุณดวงตาที่สวยงามของฉันขอบคุณจมูกนะสวยเหลือเกินขอบคุณใบหน้าที่เด็กลงเด็กลงของฉันขอบคุณรอยยิ้มตาตึงใจนะ รอยยิ้มเธอนี่สวยเหลือเกินขอบคุณลำคองามระหงของฉันขอบคุณบ่าและไหล่นะที่ช่วยฉันแบกกระเป๋าทั้งวันฉันแบกไปไหนเธอก็ไม่เคยบ่นเลยขอบคุณแขนนะขอบคุณมือนะสุดอัจฉริยะมือฉันนี่สัมผัสไม้ดาร์เลยนะฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ขอบคุณทั้งหมดร่างกายทั่วร่างกายเลยนะเพื่อนๆพอขอบคุณเสร็จปุ๊บ ก็ให้ขอบคุณห้องนอนขอบคุณนะที่นอนอันอบอุ่นของฉันโอบกอดฉันไว้ด้วยความให้ฉันนอนหลับสบายทั้งคืนเลยเติมพลังให้ฉันอย่างอบอุ่น นอนหลับพลังชีวิตของฉันเติมเต็มมากตื่นนอนมาสดชื่นมากขอบคุณนะหมอนนะที่ให้ฉันนอนหลับ อิ่ม คอฉันนอนไม่ปวดเลยนอนหลับสบายมาก ขอบคุณผ้าห่มนะฉันมาห่มเธอแล้วฉันนอนหลับอุ่นเหลือเกินขอบคุณหมอนข้างขอบคุณทุกอย่างในห้องนอนขอบคุณโคมไฟขอบคุณตู้เสื้อผ้าขอบคุณโต๊ะเครื่องแป้งขอบคุณให้หมดเลยขอบคุณ ทุกอย่างที่เรานึกได้ในห้องนอน รวมถึงบ้านของเราบ้านรถ สมบัติทุกอย่างที่เรามีขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่เรานึกได้จากใกล้ตัวคือห้องนอนลงไป ให้หมด เสร็จแล้วก็ขอบคุณครอบครัว ขอบคุณนะพ่อที่ให้ร่างกาย ที่ยอดเยี่ยมกับลูกมาพ่อและแม่ที่ให้ร่างกายที่ยอดเยี่ยมกับลูกมาขอบคุณคำสั่งสอนของแม่นะที่ให้ฉันเติบโตมาเป็นคนที่ยอดเยี่ยม มีความคิดที่ทรงพลังขนาดนี้ขอบคุณแม่มากๆเลยนะที่เลี้ยงดูฉันมาอย่างดีให้ฉัน ใส่คำสอนใส่พลังคำสอนของแม่มาให้ฉันเติบใหญ่มาเป็นคนดีคนเก่งเหมือนทุกวันนี้ให้ฉันสร้างชีวิตได้ยอดเยี่ยมเหมือนทุกวันนี้ แล้วก็ขอบคุณ ญาติพี่น้องของเราทุกคนเลยที่เลี้ยงดูใครช่วยเลี้ยงดูเราใครเขาทำความดีอะไรให้เรามาขอบคุณเขาให้หมด ทั้ง ตอนก่อนนอนแล้วก็ ตื่นนอน ขอบคุณให้ได้ให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เท่าที่เราจะนึกได้ เสร็จแล้วก็ใส่โปรแกรมชีวิตโปรแกรมว่าเราอยากเป็นคนแบบไหน นางเธอนี่เก่งมากเลยนางเธอนี่เป็นซุปตาชัดๆนางเธอนี่มีหน้าตาอ่อนเยาว์ใครเห็นเธอก็หลงรักเธอสบตาเธอนี่หลงเสน่ห์เธอทุกคนเลยนางเธอมีรอยยิ้มที่สดใสใครได้ เห็นรอยยิ้มของเธอต่างหลงรักเธอทุกคนเลย นางเธอมีหุ่นอัน slender หุ่นเธอนี่ใส่อะไรก็สวยใส่ชุดอะไรก็ดูดี นางเธอ มีสมองเงินล้าน นางเธอคิดอะไรหยิบจับอะไรก็สำเร็จง่ายดายนางเรื่องเงินสำหรับเธอนี่เป็นเรื่องง่ายดายมากๆเธอนี่เสกเงินได้เลยนะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ทำอะไรก็สำเร็จอย่างง่ายดาย ใส่โปรแกรมดีๆเราอยากเป็นคนแบบไหนนางเธอเป็นคนร่าเริงมากเลยนางเธอเป็นคนเบิกบานนะใครเห็นเธอเขาก็รักหลงรักเธอทุกคนเลย ใส่โปรแกรมกับตัวเองว่าเราอยากเป็นแบบไหนอย่างของครูสิตาเขาก็จะบอกว่า ฉันเนี่ยเป็นอายุน้อยร้อยล้าน ฉันนี่มันซุปตาชัดๆเราก็พูดเลียนแบบครูสิตาไปเลยเพราะครูสิตาเขาพูดแล้วเขาทำได้เราก็ก๊อปปี้คนสำเร็จก๊อปปี้มาเลยโอเคไหม เราอาจจะนึกไว้ก่อนเขียนไว้ก่อนว่าเราอยากเป็นคนแบบไหนเราก็ใส่โปรแกรมลงไปแล้วเราก็ มโนว่าเราเป็นแบบนั้น โอเคไหมคะเพื่อนๆแล้วก็ที่สำคัญ หลังจากขอบคุณทุกอย่างที่แม่พูดมาแล้ว ในระหว่างวันแล้วก็ จับอารมณ์ของเราให้ได้ ให้อยู่ในอารมณ์แดนบวกมากที่สุด ให้ส่งคลื่นพลังบวกออกไปให้จักรวาลสั่นสะเทือนออกไปคือคลื่นพลังบวกให้ได้มากที่สุด ในระหว่างวันบวกกับลบให้มันมีบวกมากที่สุดแล้วชีวิตเราก็จะพุ่งทะยานฟ้าไปในแดนบวกแต่ถ้าเรายัง ใฝ่หาส่อหาในเรื่องราวลบๆเรื่องลบๆก็จะดูดมาหาเราจำไว้เลยนะจำกฎไว้เลยกฎก็คือกฎ แม่เหล็กไม่ดูดเหล็ก เอ้ยไม่ใช่ขอโทษแม่เหล็ก เหล็กไม่ดูดไม้ แม่เหล็กก็คือต้องดูดเหล็ก ไม่ดูดไม้ ฉันใดก็ฉันนั้น บวกก็คือดูดบวก เราส่งพลังงานบวกไป เรื่องราวบวกบวกเรื่องราวดีๆของขวัญของฝากจากจักรวาลก็จะส่งมาให้เราแต่ถ้าเราคิดแต่เรื่องลบๆ ไปหมกมุ่นแต่เรื่องลบๆข่าวการบ้านการเมืองข่าวประท้วงการผัวใครเมียใครเลิกกันผัวมีเมียน้อยเมีย มีชู้อะไรอย่างนี้ข่าวคนล้มละลายข่าวอุบัติเหตุ ข่าวเรื่องราวลบๆฆ่าข่มขืนนู่นนี่นั่นจิปาถะ เรื่องราวลบๆเรื่อง ละครหนังน้ำเน่า นางเอกชีวิตรันทดอะไรอย่างเงี้ย ชีวิตเราจะเป็นแบบนั้น อันตรายมาก เราไม่ต้องแปลกใจว่าเพื่อนๆเราที่เราเห็นเนี่ย 30-40 ปีที่ผ่านมาคนที่ชอบเสพเรื่องราวลบๆอ่ะ ชีวิตเขาก็อยู่ในแดนลบๆอย่างนั้นอ่ะไม่ไปไหนมาไหนชีวิตเขาก็ยังเหมือนเดิม 30-40 ปีเป็นยังไงเขาเป็นอย่างนั้นแต่พวกเราอ่ะโชคดีมากเลยนะที่มาเจอแม่แล้วก็มาเจอครูสตาชีวิตเราจะเปลี่ยนไปตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ฝากให้ทุกคนไปทำอย่างน้อย ถ้าเรายังดึงดูดเงิน ดึงดูดความมั่งคั่งมาไม่ได้ แม่เชื่อเลยอย่างน้อยทุกคนจะได้ความสุข ความเบิกบานในหัวใจ ความสุขมาแน่นอน รับรอง 1,000,000%ถ้า ทำตามที่แม่บอกทุกอย่างนะ แล้วก็เชื่อให้สุดจิตสุดใจว่ากฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดมีจริงกฎแห่งกรรมมีจริงทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วคิดดีก็ได้ดีคิดลบก็ได้ลบแค่นี้เองทำให้ได้ แล้วก็วิธีทางลัดง่ายที่สุดก็คือดูคลิปมหากาพย์ 21 วันของครูสิตาแล้วลงมือทำให้ได้ 300% เหมือนที่ครูบอก รับรอง ชีวิตบวกได้แน่นอนแรกๆมันอาจจะยากแม่ทำมา2รอบเวียนกลับมาฟังอีกรอบหนึ่งแล้ว ตั้งจิตตั้งใจทำให้ได้ รอบแรกแม่ทำเนี่ยแม่อิ่มเอิบมีความสุขแล้วก็บวกได้มากขึ้นผู้คนรอบๆข้างแม่แม่รู้สึกว่าเขามีความสุขขึ้นทุกคนในครอบครัว ลูกแม่สามีแม่ทุกคนที่อยู่ใกล้แม่เขาสัมผัสได้ถึงพลังงานบวกของแม่ที่แม่ส่งออกไป เขาก็มีความสุขมากแม่รู้ โอเคนะคะเพื่อนๆวันนี้ฝากไว้แค่นี้ อย่าลืม คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะว่า ไปทำดูแล้วชีวิตเราเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหน ฟังเรื่องราวดีๆเรื่องราวบวกๆขอให้ทุกคนมีความสุข ภายใต้จักรวาลอันมั่งคั่งเหลือเฟือนี้มีความสุขกันทุกคนนะจ๊ะเพื่อนๆบ๊ายบาย